และพี่แป้งเองเนี่ยจำอดีตได้แม่นเลยใช่ไหมล่ะ
มันเจ็บช้ำ
โอ้โหเพชรนี่ไม่เคยพลาดเลยจำไม่ลืมนะฮะเจ็บไม่ซ้ำ
หัวใจ เฮ้ยเจ็บไม่จำ
เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบอ่ะ
อืม เคยเห็นชายหาดสีแดงไหม
ที่ไหนครับพี่แป้ง
เขาอยู่ที่เหลียวหนิงนี่เอง
เหลียวหนิงประเทศจีน
ประเทศจีนื
อ ม
แล้วเขาจะมีแค่หนึ่งครั้งต่อปีด้วยนะ
แมลงทอดเหรอเป็นฤดูปะ
ไม่ไม่ได้ไปนอกชายหาดสีแดง
เดี๋ยว
ไปกับข่าวไปกับเรา
ไปกับข่าวไปกับเรา
The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สดใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าว
อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
ครบทุกรสตรงทุกประเด็น The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสเตทไทมส์ ดอท คอม States กับ Times มี S นะคะ
States กับ Times มี S นะครับ
จีนเนอเรชัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ
วันนี้ก็มาพบกับ จีนเนอเรชัน
Generation
ผมเพชรครับ
และนี่แป้งเองค่ะ วันนี้น้องเพชรเราจะมาอัปเดตข่าวสารแบบเปิดโลกกว้างให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ครับ อ่า ใช่ครับ แล้วก็ฝากทุกๆคนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ สื่อออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
Facebook
TikTok
YouTube
The State Time นั่นเองนะครับ และก็ช่อง Maya Channel นะครับ
เคยเห็นชายหาดสีแดงไหม
ที่ไหนครับพี่แป้ง
เขาอยู่ที่เหลียวหนิงนี่เอง
เหลียวหนิงประเทศจีน
ประเทศจีน
อืม
แล้วเขาจะมีแค่หนึ่งครั้งต่อปีด้วยนะ
แมลงทอดเหรอ เป็นฤดูปะ
ไม่ไม่ได้ไปนอกชายหาดสีแดง
เดี๋ยว
ชายหาด
ชายหาดสีแดงอ๋อ
ชายหาดสีแดงเพชร
โอเค หิวหนึ่งครั้งต่อปี
หนึ่งครั้งต่อปี
อ่ามีหนึ่งครั้งต่อปีนะฮะ
มีที่ฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น
อืม
ในเหลียวหนิงด้วย
ครับผม
ไปชมกันดีกว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมจุดชมวิวชายหาดหงไห่ทาน
อือฮึ
ในเมืองผานจินมณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน
ครับผม
ซึ่งมีชื่อเสียงจากภูมิประเทศที่เต็มด้วยพืชสีแดง ที่ชื่อว่าซูเอดาซานซา
อืม ซูเอดาซานซา
ย
อ๋อ
อันเป็นหนึ่งในพืชที่ไม่กี่ชนิดเนี่ยที่อาศัยอยู่ในดินที่มีความเป็นด่างสูงก่อให้เกิดทิวทัศน์แนวชายหาดสีแดงทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตาเราเลย
อือหือ แสดงว่ากว้างใหญ่ไกลมากเลย
ใช่มันไม่ใช่เป็นทรายอะไรอย่างนี้แต่มันคือดอกไม้
ดอกไม้
ใช่ที่มัน เหมือนอยู่ใต้ดินอะ
ครับถือว่าเป็นระยะทางที่กว้างไกลมากๆนะครับผมใหญ่มากเลยนะครับถือว่ากว้างสุดๆเลยนะเขาเรียกว่าระยะทางมันยาวอะเนาะ
ใช่ สุดลูกหูลูกตากำหนดไม่ได้เลย
อืม เคยเห็นไหม
พี่เหรอ
อืม
พี่ไม่เคยเห็น
อ๋อไม่เคยผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเออบางทีนะครับเราก็อยากจะรู้เนาะว่าแบบว่าเออโลกของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกบ้างนะครับพี่แป้งรู้อะไรเกี่ยวกับโลกของเราเยอะมากไหม
อืม อ่าฮะ อืม
ไม่ค่อยใช่ไหม
ไม่ค่อย
อ่าก็นี่นะครับตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยเขาก็เริ่มแบบขุดเจาะนะทุกคนเอ่อหลุมลึกพิเศษนะครับผมทะลุกว่า
อื ม
หนึ่งหมื่น เมตรนะครับผม
โห
แห่งที่สองแล้วนะรู้ไหม
เอ้า แสดงว่าแห่งแรกคือคือสำเร็จไปแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นแห่งที่สอง มีเอ่อระยะทางความลึกในยประมาณ หนึ่งหมื่น เมตรอืมเฮ้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบว่า จุดขุดเจาะขึ้นไปเนี่ย
จะ
ข้างใต้ล่างเนี่ยมันเป็นอะไรมีอะไรใช่อ่าก็จีนนะครับผมก็ได้เริ่มเอ่อดำเนินการขุดเจาะหลุมลึกพิเศษนะครับบริเวณแอ่งซื่อชวนนะครับผมก็เป็นแหล่งผลิตก๊าซนะครับขนาดใหญ่นะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเนาะเป็นการขุดเจาะหลุมนะครับลึกพิเศษที่มีความลึกนะครับมากกว่า
มีอะไรบ้าง
หนึ่งหมื่น เมตรแห่งที่สองของจีนหลังจากที่มีการขุดเจาะหลุมลักษณะเดียวกันนะครับแห่งแรกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมบริเวณแอ่งทาริมนะครับผมเขตปกครองตนเองนะครับผมซินเจียงอุยกูร์นะครับผมทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับก็หลุมเจาะนี้นะครับมีความลึกออกแบบนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบ เมตรนะครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแอ่งซื่อชวนนะครับผมดำเนินการขุดเจาะโดยปิโตรไชน่านะครับผม South West นะครับ Oil and Gas Field Company นั่นเองนะฮะก็โดยคาดว่าจะค้นพบนะครับแหล่งกักเก็บก๊าซธรรมชาติในหลุมลึกนะครับ
และ อืม
แห่งใหม่ภายหลังขุดเจาะสำเร็จนั่นเองเฉินลี่ลี่นะครับก็เป็นรองหัวหน้าวิศวกรนะครับของบริษัทนะครับก็กล่าวว่า เอ่อเนื่องด้วยสภาพใต้ดินเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนทีมวิศวกรจะต้องเอาชนะความท้าทายระดับโลกนะครับมากมายเลยนะครับระหว่างดำเนินกระบวนการขุดเจาะหลุมนี้นะพี่ โห
มัน
ลึกขนาดนั้นนะหมื่นเมตร
มันไม่ใช่แค่เหมือนเราเอานิ้วจิ้มดินลงไปแล้วถึง
ใช่
อันนี้มัน
มันหนักกว่านั้นไง
หนึ่งหนึ่งพันเมตร
เจาะดินเจาะพื้นอ่ะเนาะหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่น
เออหนึ่งโอ้
ได้เยอะมาก
หนึ่งพันนี่เยอะแล้วนะ
นี่หนึ่งหมื่นเลยถือว่าเยอะที่สุดเป็น
โห
หลุมที่สองใช่ก็ทั้งนี้นะการการขุดเจาะนะครับก็จะเปิดเผยความลับของวิวัฒนาการนะครับภายใต้การก่อตัวของชั้นหินไซเนียนนะครับผมเพิ่มเติมนะก็ซึ่งมีนัยสำคัญนะครับผมอย่างยิ่งนะฮะต่อการสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซที่อยู่ลึกพิเศษนะครับตลอดจนส่งเสริมความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหลักและความสามารถด้านอุปกรณ์วิศวกรรมน้ำมันและก๊าซของจีนนั่นเอง
คืออันนี้เหมือนเป็นเหมือนแบบ
อืม
การทดสอบความทันสมัย
ใช่ มันท้าทายนะ
ท้าทายเออ
ระดับโลกจะต้องขุดเจาะให้ได้เลยลึกหนึ่งหมื่น
ขุด แล้ว ในนั้นมีก๊าซธรรมชาติด้วย
ใช่อาจจะเจอแบบก๊าซธรรมชาติสำคัญของ
อืม
โลกของเราอีกด้วยนะครับผม
คราวเนี้ย
อืม
เป็นเรื่องแมลงทอดของเพชรละ
อ่า เมื่อกี้แมลงทอดสีแดงนะฮะ
อันนี้รวมมิตรแมลงทอด
รวมมิตรแมลงทอดนั่นเองที่ประเทศจีนอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม
เพชรชอบกินไหม
อ่าเพชรชอบกินแมลงทอดเพชรชอบกินดักแด้
อู้พี่ชอบกินรถด่วน
รถด่วนขบวนสุดท้าย ไม่ใช่นะ
แล้วก็ชอบกินจิ้งหรีดแล้วมันเหยาะซอสแม็กกี้อ่ะ
ครับ อุ้ยแต่เพชรเคยกินแมลงครั้งแรกในชีวิตก็คือตั๊กแตน
เฮ้ยอร่อยไหม
มันกรุบกรุบมันมัน
กรุบกรุบ อืมอืมใช่ใช่
แล้วตามมาก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแมลงที่มันเป็นตัวเล็กๆแมลงมันๆอ่ะอาจจะเป็นจิ้งหรีดก็ได้นะ
อืม
ตัวเล็กๆนั่นแหละ
แล้วโปรตีนมันสูงเลยนะ
โปรตีนสูงมากเดี๋ยวนี้ที่จีนนี่มีบางที่เขากินแมลงสาบแล้วนะ
ใช่แหละ เฮ้ย
จริงแต่เป็นแมลงสาบเลี้ยงนะไม่ใช่แมลงสาบแบบบ้านเรานะ
อ๋อ อ๋อก็ถือว่ายังสะอาด
อืม เป็นโปรตีนเขามองว่าเป็นโปรตีนไง
ที่จีนเนี่ยเพชรตอนนี้เขามีรวมมีแมลงทอดที่ยูนนานช่วงกลางฤดูร้อนเนี่ยอำเภอปกครองตนเองหนิงเอ๋อกลุ่มชาติพันธุ์ฮาหนีและอี
ครับ ครับ อือฮึ
มณฑลหวินหนานยูนนานเนี่ย
ครับ
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเขาได้เริ่มเสิร์ฟมื้อแมลง
โอ้
สุดพิเศษเลยนะต้องใช้คำว่าสุดพิเศษที่ผ่านกรรมวิธีปรุงรสอย่างพิถีพิถันทั้งจักจั่นทอดกรอบ
อืม อือฮึ
หนอนไม้ไผ่ทอดกรอบ
โอ้ยชอบ
แมลงคลานทอดกรอบ
อือหือ
แมลงเหยาโถทอดกรอบและตัวอ่อนผึ้งทอดกรอบ
อืม เฮ้ยตัวอ่อนผึ้ง
ตัวอ่อนผึ้ง
เดี๋ยวตัวอ่อนผึ้งเป็นไง
เออพี่ตัวเล็กๆเหรอหรือเป็นอยู่ในไข่
น่าจะเป็นเหมือนหนอนปะเหมือนไข่หนอนมันนะเนาะมันมันเหรอมั้งเฮ้ยแต่เคยกินไอเนี้ยอร่อยมากดักแด้ที่มันอยู่ในไม้ไผ่หรือใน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 มะพร้าวอ่ะ
อ้อ อืม อ๋อ เออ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 
ตัวใหญ่ๆป้อมๆอ่ะอืม
เออ อร่อย
อร่อย
พี่ชอบมากไอ้จิ้งหรีดอ่ะ
อืม
มันกรุบกรุบกรุบกินแล้วมันเพลินปากอ่ะ
แต่ถ้ากินแบบสดๆของไอตัวนั้นอ่ะไอเหมือนเขาเรียกว่าลูกด้วงมั้งดูตัวอ่อนด้วงอะเนาะน่าจะแบบมันแตกโป๊ะในปากโอ้ยใครชอบก็ชอบนะเราก็ชอบ
อืม เออ พี่
<laughs> ใครชอบก็ชอบเราก็ชอบ
เอ๊ะใครชอบก็ชอบเราก็ชอบต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยเขา คิดเองแล้วกันใครชอบก็ชอบเราก็ชอบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำป่าเปี่ยนตำบลโหมเฮยอำเภอหนิงเอ๋อเป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการขยายพันธุ์ของแมลงนานา
อ่ะฮะ ครับ
ชนิดพันธุ์เลย
อืม
ทำให้ชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยเขารับประทานแมลงกันมาแบบนานมาแล้วอะด้านนักท่องเที่ยวที่มาเยือนต่างบอกว่ามื้อแมลงถือเป็นมื้อที่ท้าทายอันควรค่าแก่การลิ้มลองรสชาติ
อืม
พี่ก็อยากที่ที่ที่เป็นตัวอ่อนผึ้งเนี่ยพี่อยากลอง
เอออยากลองเหมือนกัน
เออ
มันเป็นเหมือนอาหารอันโอชะเลยเนาะ
อืม
ของเขาประเทศเขาเนาะ
ใช่ เป็นอาหารท้องถิ่นของเขาเลย
ใช่อืมแมลงทอดวิแต่ว่าเยาวราชอ่ะมันจะมีแบบแมลงทอดขายเหมือนกันนะ ส่วนมากก็ชาวต่างชาติกินทั้งนั้นเลยชาวจีนนี่มาแบบแปลกๆยิ่งแบบแมงป่องเขาก็กินนะ
อุ้ย พี่
แมงมุมอย่างเงี้ยกิน
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เออจริงแล้วแบบถ่ายรูปไม่ได้ต้องเสียตังค์ก่อนจะถ่ายรูปด้วย
อ้าวแล้วเราซื้อมาเราค่อยถ่ายไว้ได้เหรอ
อืม เออใช่ไหมที่แบบผมก็ซื้อมากินแล้วก็ถ่ายไหม
เออไม่เออ
<laughs> ถ่ายรูปต้องเสียตังค์วะ
เออ
งงเหมือนกัน
แปลกแฮะ
เออ ก็ควรจะลองได้เหมือนกันนะ อะไรที่มันกินได้เช่นแบบดักแด้กินง่ายทุกคน อืมดักแด้กินง่ายสุดละอ่ะนะครับผมก็มาพูดถึงเรื่องสมัยก่อนกันบ้างนะ จะว่าไปเนี่ยเพชรเนี่ยก็ตัวชอบเลยนะศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ หรือแบบเรื่องอะไรแบบความรู้ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นคนที่ค่อยเขาเรียกไงเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบศึกษามากๆ
อืม
และพี่แป้งเองเนี่ยจำอดีตได้แม่นเลยใช่ไหมล่ะอื
มันเจ็บช้ำ
ม โอ้โหเพชรนี่ไม่เคยพลาดเลยจำไม่ลืมนะฮะเจ็บไม่ซ้ำ
หัวใจ เฮ้ยเจ็บไม่จำ
เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบอ่ะ
อืม
ก็จะบอกให้ฟังนะครับว่าตอนนี้โลกเรานะครับก็ได้พบซากฟอสซิลนะครับผมของสมัยก่อนอายุเราประมาณ
อุ้ย
สี่ร้อยสามสิบ ปีนั่นเองนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็จะเป็นอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
ผลการศึกษานะครับจากวารสาร Historical นะครับผม Biology นะครับก็เปิดเผยว่าคณะนักวิจัยของจีนนะครับก็ค้นพบนะครับฟอสซิลปลากาเลียสปิดนะครับผมสายพันธุ์ใหม่ในหมวดหินซิ่วซานนะครับผมน้ำมณฑลหูหนานนะครับทางตอนกลางของจีนนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่ราว
เผา
สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านปี โดยปลาสายพันธุ์นี้นะครับก็เคยมีชีวิตอยู่ในยุคไซลูเรียนนั่นเองนะครับเมื่อ สี่ร้อยสิบ ปีถึง สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนนี้เองนะฮะนี้เองไม่ได้ต้องแบบที่แล้ว
ที่มันนานแล้วสี่ร้อยสามสิบห้าปี
อืมใช่นานมาก ใช่ก็หมวดหินซิ่วนะครับซานยุคไซลูเรียนนะครับก็เป็นหมวดหินทางบรรพชีนะครับผมวินวิทยาที่กระจายตัวเป็นวงกว้างนะครับทางตอนใต้ของจีนนั่นเองนะครับโดยบรรดาผู้เชี่ยวชาญนะครับก็มองว่าหมวดหินแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งสืบพันธุ์ที่สำคัญของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับผมและไม่ใช่แหล่งอาศัยที่เหมาะสมสำหรับปลากาเลียสปิดด้วยนะครับผมก็รายงานก็ระบุมานะครับว่าปลานะครับกาเลียสปิดนะครับสายพันธุ์ต้ายงกัสปิสโคลูบรานะครับผมถือเป็นฟอสซิลปลาชนิดดังกล่าวกลุ่มแรกในหมวดหินนะครับซิลซานั่นเองนะครับซึ่งท้าทายมุมมองดั้งเดิมที่ว่าปลาโบราณเนี่ย ไม่สามารถอยู่รอดได้ในหมวดหินซิลซานั่นเองนะครับอุ้ยนานมากเฮ้ยบางทีแบบเจออะไรแบบนี้มันรู้สึกตื่นเต้นเนาะ
แถวบ้านพี่
อืม
มีต้นไม้กลายเป็นหิน
ฮะ
ต้นไม้กลายเป็นหิน
ต้นไม้อะนะ
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้นี่เลยกลายเป็นหิน
โห
กี่โอ้ เป็นพันปีแล้วมั้งติดยูเนสโกด้วย
จังหวัดอะไรครับ
ตาก
บ้านแป้งอยู่ลำปางไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่าเคยไปเที่ยวก็ได้เพชร
<laughs> เคยไปเที่ยวต่างเนาะเออก็แบบ
อยู่ละแวกเดียวกัน
แต่ว่าจริงๆการค้นพบอันนี้เนี่ยมันก็แบบเป็นตัวบ่งชี้เหมือนกันนะพี่แป้งว่าแบบฟอสซิลปลากาเลสปิดเนี่ยก็เป็นแบบกระจายตัวตั้งแต่ตอนบนของหมวดหินหงซีจนถึงตอนล่างของหมวดหินซิลสารด้วยนะครับผมซึ่งบ่งชี้ช่วงลำดับชั้นหินกว้างนะครับกว่าที่เคยสันนิษฐานก่อนหน้านี้อีกปลากาเลสปิดชื่อมันดูแปลกๆเนาะ
ชื่อปากเลสปิด
อืมเป็นสัตว์ไร้กระดูกสันหลังด้วยนะ
เฮ้ย
มันน่าจะตัวนิ่มๆอ่ะ
มันไม่ มันไม่มีก้างเหรอ
ไม่มีมั้งไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาก็บอกไม่มีกระดูกสันหลังนะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันน่าจะแบบเนื้อนุ่มๆอร่อยเนาะ
โอ้ งู เป็นงูไหม
งูเหรอกินเหรอ
อืม ต้องเพชรต้องคิดถึงเรื่องกินก่อนตลอดเลยเหรอ ของพี่เป็นเรื่องภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
อืมเป็นเรื่องที่
ธรรมชาติ
ทางธรรมชาติเลยเรื่องของธรรมชาติเลยเพชรชอบไหมเรื่องภัยพิบัติฟังแล้วแบบสะเทือนใจเนาะ
อืม ไม่ชอบอะเพราะว่ากลัวตาย
มัน มันเป็นเรื่องที่แบบว่า
ไม่ชอบ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้เกิดความเสียหายทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเราด้วย
ใช่ ฟังแล้วรู้สึกแบบแย่เลยอะ
แต่ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปช่วยเหลือบรรเทาส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้ไซโคลนโมคาที่ประเทศเมียนมานี่เอง
ให้ไซโคนเหรอ
พายุไซโคลนโมคา
อ๋อ ก็งงอยู่ว่าให้
เขา ทางจีนเนี่ยเขาส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เนี่ยให้ประเทศเมียนมา
อือฮึ อือฮึ
ในพายุไซโคลนโมคา
อ๋อโอเคอันนี้ยังพอเข้าใจได้มอบสิ่งของให้ประเทศที่นั่นนะครับผมผู้เกิดแบบเขาได้ผลกระทบจากพายุอะไรอย่างนี้เนาะไซโคลน
อืม ใช่ ไซโคลนอืม มันต่อให้จะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้อะไรเออมัน
ไฟดับอะไรอย่างนี้
เอออุทกภัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าควรช่วยเหลือกัน
อืม ใช่เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะเพื่อนร่วมโลกก็แบบ
เพื่อนร่วมโลกอืม ใช่
อะไรยื่นได้ก็ยื่นนะพี่มีสองร้อยไหม
อืม เลิกก็เลิกเออเราจบแล้ว <laughs> เพียงเท่านี้ไซโคลนอ่ะน้องเพชร
ครับผม
พายุไซโคลนโมคาที่เมียนมาเนี่ย
อืม อือฮึ
ทางจีนเขาก็ได้ส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ราวหนึ่งร้อยเก้าสิบตันช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุไซโคลนโมคาในประเทศเมียนมา
อือฮึ ครับ
มีการจัดพิธีมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากรัฐบาลจีนแก่ประเทศเมียนมาณท่าเรือย่างกุ้งนี่เอง
อืม
โดยมีอูโซเต็ง
ครับ
มุขมนตรีเขตย่างกุ้งเฉินไห่เอกอัครราชทูตจีนประจำเมียนมาและโอหยางเต้าปิงที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการค้าของสถานทูตเอกอัครราชทูตของประเทศจีนเนี่ยเข้าร่วมพิธี
อือฮึ ใช่
รายงานระบุว่าชุดสิ่งของบริจาคประกอบด้วยอาหารคลอรินไดออกไซด์ชนิดเม็ด
ครับ
ยาฆ่าเชื้อชนิดเม็ดปั๊มน้ำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตะเกียงพลังงานแสงอาทิตย์แบบพกพาและเต็นท์เนี่ยนี่คือของที่เขาบริจาคให้นะเป็นของที่แบบ
อือฮึ อืม ครับ
ช่วยเหลือเขาได้อะ
อืมอะไรช่วยได้ก็ช่วยช่วยกันอ่ะเนาะแบบหยิบยื่นหยิบมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ฉุดมาบ้าง
ใช่เฮ้ย <laughs> ชุดอะไร
หยิบ
ชุดอะไรหยิบหยิบ
เออหยิบหยิบอะไรอย่างเงี้ยเออ
หยิบ หลังจากเมียนมาเขาเผชิญพายุไซโคลนโมคาพัดถล่มรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมูลค่ากว่าเก้าล้านหยวนหรือราวๆเท่าไหร่สี่สิบสามล้านบาทไทย
โห
และเงินสดช่วยเหลือมูลค่าหนึ่งล้านหยวนราวสี่สิบเจ็ดล้านบาทแก่ประเทศเมียนมาโดยความร่วมมือช่วยเหลือฉุกเฉินชุดแรกมาถึงเมียนมาทางอากาศหลังจากที่เขาเนี่ยเกิดเหตุพายุไซโคลนโมคาได้ไม่นานเอง
อืม อืมก็อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยช่วยอ่ะเนาะแบบว่ามนุษย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ทิ้งกัน
มีน้ำใจใช่เออพี่แป้งยุคเราเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลเนาะยุคเนี้ย
อืม
ของพวกเราเนี่ยพัฒนาไปไกลมากนะรู้สึกแบบ
อ่า
มันสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยเนาะว่าไหมอืมพวกโทรศัพท์วัยเราๆนะครับทุกคนก็เล่นกันเยอะมากนะก็จ้องนานกว่าหน้าแฟนอีกมั้ง
ไอ
จ้องทั้งวัน
เฮ้ย มีแฟนหรือยัง
เพิ่งโสดไปเอง
อืม
เสียใจ
พี่ก็โสด
อกหัก เหรอ <laughs> พี่แป้งใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรตอนเนี้ย
พี่เหรอ
ใช่
เอาดีๆนะมันออนนะรายการเนี้ย <laughs> โสดไม่โสดเอาดีๆนะ
<laughs> พี่ใช้ iPhone
อ่าเพชรก็ใช้ iPhone เหมือนกันเนาะแต่ว่าของเพชรอะเพชรก็ยังไม่ได้ใช้แบบ ห้าจี สักทีหนึ่งเพราะว่าเพชรใช้ สิบเอ็ด Pro Max อะมันก็จะประมาณแบบ สามจี สี่จี อยู่ประมาณเนี้ยอืมก็เก็บเงินไม่ทันมันออกมาเยอะมากโทรศัพท์อะเนาะออกมาเยอะจริงๆใช่แต่ยุคเนี้ยเขาเร็วแรงจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบการพัฒนาจากแต่ก่อนเนี่ยเพชรก็ใช้
อ๋อ ตามไม่ทันเลย
สามจี เนาะพี่แป้งก็น่าจะทันอยู่แล้วแหละ สามจี ก็ขยับมาเป็น สี่จี และตอนนี้ก็มาเป็น ห้าจี แล้วนะครับทุกคนที่จีนเนี่ยก็มีสถานที่นะครับผมเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสถานสถานีอ่าเป็นสถานีฐาน ห้าจี นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเขามีอยู่มากกว่า สองจุดแปดสี่ นะครับล้านแห่งแล้วนะพี่รู้ยังจริงๆถ้าเราไปจีนนี่น่าจะแบบเน็ตเร็วมากเลยเนาะ
โห ฟลุป
เออแบบปึ๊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 บ
พี่ ส่งให้เพชรอยู่ไหนฟลุปเนี่ย
อืมยังไม่ทันส่งเลยพิมพ์เสร็จปุ๊บพี่รู้แล้ว
<laughs> มีโทรจิต
เออใช่เร็วมากนะครับก็นะครับผมก็หวังเจียงผิงนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับของจีนนะครับก็เปิดเผยว่าจีนเนี่ยมีสถานีฐาน ห้าจี นะครับมากกว่า สองจุดแปดสี่ ล้านแห่งนะครับผมเมื่อนับถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความพยายามของประเทศในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายขนาดใหญ่ที่สุดนะครับและทันสมัยที่สุดในโลกนะครับระหว่างเข้าร่วมการประชุมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับระดับโลกนะครับผมประจำปี
โห
สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังดำเนินในกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนนั่นเองนะครับก็จีนนะครับก็เร่งการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับพี่แป้งโครงสร้างพื้นฐานด้านเครือข่ายที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้นโดยขนาดเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็ของประเทศเนี่ยช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ขยายตัวแต่ ห้าสิบจุดสอง ล้านล้านหยวนราว สองร้อยสี่สิบสาม ล้านล้านบาทเยอะ
เยอะมาก
มากและครองส่วนแบ่งนะครับผมผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ทำให้เป็นกลไกสำคัญนะครับของการเติบโตและการเปลี่ยนผ่านที่มั่นคงนะครับอันหนึ่งการประชุมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับระดับโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับภายใต้หัวข้อข้อมูลขับเคลื่อนการพัฒนาความอัจฉริยะชี้นำอนาคตนั่นเองนะครับผมและก็จะปิดฉากลงในวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับพร้อมข้อเสนอให้สร้างเครือข่ายนวัตกรรมแบบเปิดสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับทั่วโลกนั่นเองพี่แป้งมีเยอะเนาะ
อืม อืมไม่ว่าจะเป็นรถอวกาศ
ไหนจะเครื่องไอไอพ่นที่จีนนี่แกพัฒนาเยอะ
ไอพ่น นี่มี ห้าจี ระดับโลกอีกความเร็วสูงระดับโลกของพี่ก็ยังอยู่ในภัยพิบัติอยู่คราวนี้เป็นภัยพิบัติที่แล้ง
อืม ใช่ อืม แรง
หน้าแล้งแล้วภัยพิบัติหน้าแล้งเนี่ยมันจะขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ดื่มกินใช้น่ะขาดหมดตอนพี่อยู่เรียนอยู่ปีหนึ่งอะ
ครับ
เป็นปีที่แห้งแล้งมากของประเทศไทยตอนนั้นพี่เข้ามหาลัยปีหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วพี่อะอยู่หอหอในมหาลัยอะ
อืม
ชั้นอยู่ชั้นสี่ชั้นสูงสุดเลยอยู่กับ
อืม
roommate อีกคนนึงมันน้ำมันไหลมันไม่ถึงอะมันอยู่ชั้นสูงเนาะพี่กับ roommate ก็เลยต้องยกถังอะถังน้ำอะถังน้ำที่ใส่ไว้ใส่น้ำอะยกกันลงไปข้างล่างอะขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสี่ชั้นหนึ่งชั้นสี่อะเพชร
อือหือ
น้ำหนักลงเลยน้ำหนักลงตามภาพนี้ตามภาพเนี่ย
โอ้โหจากเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นเหรอโอ้
โหอะไรนะหกสิบ
โอ๊ยแล้วน้ำหนักลงมาเหลือแค่ห้าสิบหกอะ
โอ้โหลงไปตั้งสี่โลนึกว่าเยอะเนาะ
น้ำหนักลงมา แล้ว แล้วดูตอนนี้ รูปพี่สมัยก่อนนี้นึกถึงเมื่อก่อน
อืมบางทีเราก็นึกถึงอดีตอะเนาะ
แต่ตอน แต่ตอนนี้มันมันมันกลับไปไม่ได้แล้ว
อืมใช่
อ่ะกลับมาที่ข่าวดีกว่า
ครับผมเป็นรายการส่วนตัว
ภัยแล้งที่โผหยางเนี่ย
ครับ
เขาน้ำแห้งเร็วเร็วทุบสถิติเลยนะ
ใช่ครับถ้าอยากจะผอมต้องยกถังน้ำเยอะๆ
นะ
เอาเยอะ
เข้าข่าวภัยแล้ง
อ๋อเข้าครับ
สำนักทรัพยากรน้ำของมณฑลเจียงซีทางตะวันออกของจีนเนี่ยเขารายงานมาว่าทะเลสาบโหยางซึ่งเป็นทะเลน้ำจืดขนาดที่ใหญ่ที่สุดในจีนเนี่ย
ครับ อืม อืม
เขาแล้งเร็วทุบสถิติเลยถือเป็นการเข้าสู่ฤดูแล้งที่เร็วที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกข้อมูลในปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งโอ้
ตอนนี้สองพันยี่สิบสาม
โห ห้าสิบปีที่แล้วมั้งเอ้ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
คือ ยาวนานมาก โดยรายงานเขาระบุว่าระดับน้ำณสถานีอุทกวิทยาซิงจือของทะเลสาบโหยางเนี่ยลดลงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เมตรตอน สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งหมายถึงการเข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว โดยทะเลสาบโหยางเข้าสู่ฤดูแล้งที่เร็วกว่าสถิติก่อนหน้าถึง สิบเจ็ด วัน
โอ้
โห เร็วมากนะ สิบเจ็ด วัน
แป๊บเดียวนะ
ฮุบไปเลย เออ ซึ่งระดับน้ำสูงสุดณสถานีอุทกวิทยาซิงจือในปีนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
สิบห้าจุดหนึ่งเก้า เมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งต่ำกว่าระดับน้ำสูงสุดโดยเฉลี่ยในช่วงหลายปีก่อนราว
อืม อือฮึ
สามจุดเก้าแปด เมตร
อืม
ขนาดระดับน้ำ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เมตร ต่ำกว่าช่วงหลายปีก่อนหน้าราว หกจุดสี่ เมตรเลยนะ
ครับ
ทั้งนี้เลย การพยากรณ์ทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ย เขาประเมินว่าเจียงซีอ่ะจะยังคงมีฝนตกระดับต่ำอยู่ที่ราว สิบ วันเอง และระดับน้ำของทะเลสาบโฮหยางจะมีแนวโน้มลดลงอีก
อืม ครับ
ถือว่าแห้งแล้งมาก
แห้ง
เพราะว่าเขา
แล้วลดเร็วด้วยสิบเจ็ดวันเองประมาณสองอาทิตย์กว่าเอง
ใช่ในสิบ อืม
อืมทีนี้นะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้เกี่ยวกับเรื่องงูงู
เฮ้ยขนลุกเลย
นะ กลัวงูไหม
กลัว มันลื่นๆนะ
อ๋อเหรอ
เวลาจับ
มันแบบ ใครก็กลัวนะส่วนมากผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวงู
มันตึก แล้วสีมันฉูดฉาดด้วยอ่ะ
ใช่คือถ้างูมีพิษนี่อันตรายมาก
อืม
ใช่รู้ไหมว่าผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวงูมากๆเลยนะครับผมก็กลัวมันฉกอะจำได้เหมือนว่าเคยโดนฉกเมื่อตอนเด็กๆมั้ง
เฮ้ย
ตอนนั้นปั่นจักรยานแล้วก็โดนฉกที่ขา แล้วก็พี่เขาก็มาช่วยมาดูดพิษออกมันเป็นแบบจริงจริงทีมงานยังงงอ่ะคือแบบมันแบบว่าเป็นสองเขี้ยวเลยอะเออเป็นรูสองเขี้ยวปักอยู่ตรงเนี้ย
เป็นเป็นรูไหม แล้วหายใจ
แล้วพี่เขาก็ดูดดูดพิษออกแล้วก็บ้วนทิ้ง
อืม
เออแล้วมันก็เป็นแบบ แสบๆอ่ะมันแสบๆเราก็ไม่รู้ว่ามันใช่งูไหมไงตอนนั้นแบบปั่นจักรยานเล่นอยู่นะก็อาจจะโชคดีที่แบบเป็นงูไม่มีพิษอะไรก็ไม่ค่อยได้อันตรายอะไรมาก
แล้วเราหายใจออกยังหายใจปกติ
ก็หายใจเข้าก็เธอหายใจออกก็เธอ ก็ยังอยู่อยู่นี่ใคร
หายใจอะไร
เออพี่แป้งนี่แล้วพี่แป้งรู้ไหมว่างูเนี่ยก่อนจะมาเป็นงูเนี่ยมันไม่ง่ายนะทุกคน
เฮ้ย
งงงงฟังแล้ว
งูกว่าจะมาเป็นงู
งง ใช่ก็คืองูเนี่ยมันมีต้นกำเนิดกลไกนะครับวิวัฒนาการของงูนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะทุกคนคณะนักวิทยาศาสตร์ของจีนเนี่ยได้เปิดเผยต้นกำเนิดของงูและกลไกวิวัฒนาการของการปรับเปลี่ยนทางสันฐานวิทยานะครับอันมีเอกลักษณ์ของงูผ่านวารสารเซลล์นั่นเองนะครับหลี่เจียถังนะครับนักวิจัยประจำสถาบันชีววิทยาเฉิงตูเนี่ยก็อยู่ในสังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนระบุว่างูเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยนะของวิวัฒนาการสัตว์เนี่ยที่มีกระดูกสันหลังในประวัติศาสตร์เนี่ยก็วิวัฒนาการทางชีววิทยาโดยการศึกษากลไกทางพันธุกรรมของการปรับเปลี่ยนทางสันฐานวิทยาเนี่ยอันมีเอกลักษณ์ของงูเนี่ยก็มีนัยยะสำคัญด้วยนะพี่แป้งในการแบบเข้าใจประวัติของการวิวัฒนาการเนาะของสัตว์มีกระดูกสันหลัง
อืม
อืมและคณะนักวิจัยเนี่ยก็ได้คัดเลือกงูจากสายพันธุ์ต่างๆนะครับที่มีลักษณะโดดเด่นมากที่สุดในโลกนะครับและทำการศึกษาด้วยวิธีวิจัยนะครับแบบสหวิทยาการนะครับอันครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมัลติโอมิกส์นะครับผมแล้วก็การตัดต่อยีนนะครับผมนำสู่การสร้างกรอบนะครับวิวัฒนาการของงูที่ทรงพลังนะครับที่สุดนะครับเมื่อนับถึงปัจจุบันนั่นเองโดยอ้างอิงชุดข้อมูลพันธุกรรมนะครับของงูระดับโครโมโซมนั่นเองนะ
ลึก
ลึกไปอีก
เออ
เออก็ทั้งนี้นะก็ต้องบอกเลยนะว่าแบบ คณะวิทย์เอ่อเออคณะนักวิจัยอะเนาะเขาก็คงแบบสรุปมาออกมาว่าเอองูเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมา
แล้วเขาทำการตัดต่อยีนอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อืมใช่แบบก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่ากว่าจะเป็นงูมันต้องมีอะไรเยอะแยะไปขนาดเนี้ยเออก็เขาก็ได้วิจัยกันแล้วแหละว่าสรุปแล้วงูเนี่ยมันก็คือแบบต้นกำเนิดในยุคครีเทเชียสอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบตอนต้นหรือแบบเมื่อราวแบบร้อยสิบแปดล้านปีก็โอ้โห
อืม
ร้อยสิบแปดล้านปีก่อน
นานมาก โอ้ ร้อยสิบแปดล้านอืม
มันมีมานานมากนะ ร้อยสิบแปดล้านปีก่อนนะไม่ใช่น้อยๆใช่ไม่เหมือนนะเพชรว่าใช่เลย
แล้วเขาเป็นเหมือนสัตว์เลื้อยคลานไง เพชรช็อต feel พี่เหรอ
มัน มันคือสัตว์ เห็นว่ามันคือสัตว์อะไรกัน พร้อมจำแนกนะครับผมพันธุกรรมองค์ประกอบควบคุมนั่นเองนะทุกคนเนาะเออแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ยก็ที่อาจจะมีส่วนส่งเสริมนะครับวิวัฒนาการนะครับการสูญเสียแขนขาการมีลำตัวที่ยาวขึ้นปอดที่ไม่สมมาตรนะครับระบบประสาทสัมผัสแล้วก็การปรับเปลี่ยน ทางเดินอาหารในงูด้วยและนอกจากนั้นนะพี่แป้งคณะนักวิจัยเนี่ยก็ยังสำรวจกลไกพันธุกรรมนะครับทางวิวัฒนาการของงูตาบอดและงูที่ไวต่อแสงอินฟราเรดด้วยแต่มันก็มีแบบ มานานมากจริงๆแล้วว่าหนึ่งร้อยสิบแปดล้านปีเนาะ โลกเรามีมันน่าจะนานอยู่อะเนาะบนโลกเราก็แบบ
ไดโนเสาร์เอ่ย
เออมันมีหลายยุคอะแล้วคือแบบล้านล้านปีมันไม่ใช่น้อยๆไง
อืม ใช่
แล้วเราไปรู้ได้ไงวะ
ฮะ
เราไปรู้ได้ไง
รู้ว่า
เราเห็นอ๋อเราเห็นซาก
อ๋อ the ซัดฟอสซิล
ใช่ก็เลยทำให้รู้อะไรอย่างงี้
แล้วเขาก็เอามานู่นๆๆการมาเห็นลำตัวมันว่าเป็นยังไง่
ใช
วันนี้เราก็ได้ข่าวสาร
ครับ
มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ใช่วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาของจีนหรือว่าเป็นซากฟอสซิลที่เพิ่งถูกค้นพบใน สี่ร้อยสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ
แหล่งท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นใช่การผลิตชุดไอพ่นอะไรอย่างนี้เนาะในการแบบทำให้คนบินได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ รวมมิตร ‘แมลงทอดด้วย
ใช่รวมมิตร ‘แมลงทอดนี่คือสำคัญมากเลย <laughs> ที่จีนก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆที่อยากจะมานำเสนอแล้วก็ฝากให้ทุกคนได้เป็นความรู้หรือว่าความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็มีช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
Facebook
อ่า YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok เนาะอ่าของ
ใช่
The States Times นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วเราก็มี
มายาแชร์
มายา Channel ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพชรและพี่แป้งนั่นเอง
และ มีแป้งเอง
อ่าก็เจอกันใหม่ตอนหน้าเนาะ
ใช
เราก็สองคนก็จะมาเล่าเรื่องดีๆสาระน่ารู้รอบโลกนะครับอัปเดตให้อยู่เสมอนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
่ สวัสดีค่ะ บายบาย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกไม่ใช่ <laughs> คนละ
<laughs> จีนเนอเรชัน
ไปกับข่าวไปกับเรา
ไปกับข่าวไปกับเรา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สดใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสเตทไทมส์ ดอท คอม States กับ Times มี S นะคะ
States กับ Times มี S นะครับ